สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้พบกับช่องหมอลำมักจ่ม104 official ครับผม มื้อนี้ผมหมอลำมักจ่มกับสิพาพี่น้อง มากินของดีพี่น้อง กลับมาบ้านเข้าไปสวนมาหันย่างเข้าไปเบิ่งในสวน มะข้ออันมะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง เดี๋ยวเราสิชิมให้เบิ่งซะก่อน รสชาติเป็นจั่งใด ส้ม ส้มแรงพี่น้อง เบิ่งได้กว่า เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราสิพาพี่น้องเข้าไปย่างชมสวนของหมอลำมักจ่มเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสวนกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับเราก็มา อันนี้เรามานอกสวนจักหน่อยพี่น้องเราสิพาไปเบิ่ง กกกล้วย ที่เราปลูกไว้ครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศ อันนี้บ่แม่นที่ทางอื่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือ เป็นที่เรือน แต่ว่ามันที่กว้างเราก็เลย มาเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องครับ บรรยากาศพี่น้อง อันนี้สิเป็นป่ากล้วยพี่น้องปลูกไว้ ได้2 ปีกว่าแล้ว กล้วยก็ออกดกออกผลงามพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็สิเป็นกกบักนาวเนาะครับ กกบักนาว อันนี้ก็สิเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับพี่น้องครับ หน่วยแดงอ่องต่องดกคือหยังนี่พี่น้อง อันนี้ก็อีกฟากพู้นก็เป็นป่ากล้วยพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นกกบักม่วงเราปลูกไว้ อันนี้ก็สิเป็นป่ากล้วยครับ ครับพี่น้องครับเราก็สิ มาเก็บ บักม่วงหาว บักนาวโห่ไปฝากยายวิกกี้ศรีนานวลพี่น้อง เก็บให้ข้อยแหน่ว่าซั้น นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาเก็บบักม่วงหาวบักนาวโห่ให้เลาซะก่อน ครับพี่น้องครับเราก็ได้ทำการเก็บบักม่วงหาวบักนาวโห่เรียบร้อยครับพี่น้อง บัดนี้ผมสิพาพี่น้องเข้าไปชมสวนผักของหมอลำมักจ่ม official กันแล้วกันครับผม ครับพี่น้องครับเราก็ได้เข้ามาในสวนผักของเราแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกกบักฮอกบักฮู ที่ยายเลาปลูกไว้เนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นบักกอกบักอือครับพี่น้องครับ สวนก็ถือว่าแบบพออยู่พอกินพี่น้องครับ บักกอกเราก็บ่ได้ซื้อยากเด้อพี่น้องกกบักกอกหนึ่งพี่น้อง คันอยู่บ้านอยู่หยัง ผักบ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นพวก ผักแป้นแม่ใหญ่เลาปลูกไว้ นี่ก็สิเป็น บักอึ พวกข่าพวกหยังซุแนว พวกข่าพวกนั้นพวกนี้พี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นบักอึของเราครับพี่น้องครับ บัดนี้ผมก็สิพาพี่น้องไปชมเบิ่งสวน กระบองเพชรที่คุณแม่เลาปลูกไว้เนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นสวน ดอกไม้หน้าบ้านเนาะครับเนาะ พวกไม้มงคลครับ ที่อีแม่เลาปลูกไว้นะครับ อันนี้สำหรับผู้ใดสนใจครับพี่น้องครับ ติดต่อได้เด้อครับผม กระบองเพชรพี่น้อง อันนี้แม่ผมเพาะเองเนาะครับ เพาะแบบภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม อันนี้คือเพาะเองพี่น้อง นี่พี่น้อง ข้างนอกเป็น อันพวกเป็นหน่อเป็นหน่อแหนงนี่คือเพาะเองแล้วก็ใส่อันนี้กระถางน้อยนะครับพี่น้องครับ ครับ เป็นสวนหน้าบ้านนะครับ
ครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามช่องหมอลำมักจ่ม 104 official ครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้หมอลำมักจ่มด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ